นี่ซึ่งสีของเขานะคะแน่นมากค่ะทุกคนกิฟไม่ได้ทดสอบความติดทนให้เพื่อนๆสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็กลับมาพบกับกิฟอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะกิฟจะมารีวิวลิปซองค่ะทุกคนลิปซองที่กิฟเคยรีวิวแบรนด์ของเขาไปแล้วนะคะก่อนหน้านี้เดี๋ยวกิฟจะแปะลิงก์ให้เพื่อนๆนะคะวันนี้กิฟจะมารีวิวของเขาอีกครั้งเพราะว่าเขาออกสีใหม่ค่ะทุกคนเป็นสีนี่เลยค่ะ inn Beauty Expert Lip Eye Cheek นะคะเขาออกมาใหม่เบอร์ศูนย์แปดแล้วก็เบอร์ศูนย์เก้าค่ะทุกคนซึ่งลิปของเขานะคะมีความแปลงร่างได้ค่ะทุกคนจาก packaging แบบนี้กลายเป็นแบบนี้ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เป็นแบบนี้ค่ะทุกคนเขาทำมาเพื่อที่จะให้ประหยัดเนื้อที่เพิ่มมากขึ้นซึ่งลิปซองประหยัดเนื้อที่อยู่แล้วใช่ไหมเขามีความแบบว่าคิดให้เรานะคะนี่เลย ก่อนหน้านี้มันจะเป็นแบบนี้นะคะกิฟก็ฉีกออกมาเลยนะอันนี้ก็จะทำให้แบบไม่ไปเกี่ยวกับแบบของในกระเป๋าเผื่อแบบของในกระเป๋านะคะเกี่ยวกับซองเนาะแล้วก็ร่วงลงมาอย่างเงี้ยใช่ไหมอันนี้รู้สึกว่าเขาคิดแล้วก็ทำแพคเกจจิ้งออกมาได้น่ารักมากๆนะคะและมาดูกันนะคะว่าเขาเคลมว่าอะไรกันบ้างนะคะเขาบอกว่าสีของเขานะคะชัดเนื้อนุ่มบำรุงทั้งริมฝีปากเปลือกตาและพวงแก้มนะคะเขาเป็นลิปเนื้อกำมะหยี่จากเกาหลีนุ่มลื่นเกลี่ยง่ายเม็ดสีแน่นกลบสีปากได้มิดมีส่วนผสมของวิตามินอ ีนะคะเพื่อมอบความชุ่มชื้นช่วยบำรุงให้ความสดใสกับริมฝีปากเปลือกตาและพวงแก้มในหนึ่งเดียวให้ดูอวบอิ่มค่ะทุกคนตึงกระชับน่าสัมผัสตลอดทั้งวันโหคำเคลมแบบแน่นมากค่ะทุกคนมาดูกันที่ applicator ของเขานะคะนี่เลยซึ่ง applicator ของเขานะคะก็เป็น applicator ที่ใช้กับลิปซองทั่วๆไปเลยนะคะก็จะเป็นตรงปลายเฉียงแบบนี้นะคะมาดูกันที่เนื้อของเขานะคะ เนื้อของเขานุ่มมากค่ะทุกคน ซึ่งเดี๋ยวกิฟจะ swatch ที่แขนนะคะสองสีเลยเนาะแล้วก็ swatch ที่ปากนะคะไปดูกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนผ่านไปทั้งสองสีแล้วนะคะกิฟก็สวอตทั้งหนึ่งรอบแล้วก็สองรอบให้เพื่อนๆดูนะคะเรามาสรุปกันนะคะมาพูดถึงเรื่องสีของเขานะคะสีของเขานะคะมีความชัดเจนนะคะซึ่งเมื่อทาทั้งสองรอบนะคะกลบสีปากกิฟได้มิดเลยค่ะทุกคนนี่เลยอันนี้ก็เป็นเบอร์ศูนย์เก้าสองรอบนะคะนี่ซึ่งสีของเขานะคะแน่นมากค่ะทุกคนเรื่องเนื้อของเขานะคะเนื้อของเขานุ่มแล้วก็ลื่นเกลี่ยง่ายมากค่ะทุกคนแล้วก็ไม่มีความแห้งตึงที่ปากเลยนะคะนี่เลย นี่ไม่แห้งไม่ตึงเลยค่ะทุกคนเนื้อของเขาดีมากๆนะคะเขาบอกว่าเขาเป็นเนื้อกำมะหยี่ใช่ไหมคะเป็นเนื้อกำมะหยี่ที่แบบดีมากๆเลยค่ะทุกคน texture นี่ดีมากๆเลยนะคะนี่ ให้เพื่อนๆเห็นด้วยตานะคะ ผ่านไปนะคะกับความนุ่มของเขานะคะซึ่งกิฟไม่ได้ทาที่ตาหรือว่าที่แก้มนะคะมาทดสอบให้เพื่อนๆดูที่ปากอย่างเดียวเลยเนาะสำหรับวันนี้นะคะกิฟไม่ได้ทดสอบความติดทนให้เพื่อนๆเหมือนเดิมค่ะทุกคนซึ่ง packaging ของเขาเป็น packaging แบบซองใช่ไหมคะซึ่งประหยัดเนื้อที่ของเราอยู่แล้วและเขาทำมานะคะเพื่อให้เล็กกว่าเดิมโดยการฉีกตรงนี้ออกได้ค่ะทุกคนเรื่อง packaging ของเขาคือดีมากๆนะคะเลิศมากนี่จากแบบนี้นะคะกลายเป็นแบบนี้ได้เลยเรื่องประหยัดเนื้อที่ของเขาในกระเป๋านะคะดีมากๆเลยค่ะและมาพูดถึง applicator ของเขานะคะ applicator ของเขานะคะก็เป็น applicator ที่ลิปซองทั่วๆไปหรือผลิตภัณฑ์ซองนะคะใช้มันก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรนะคะเวลาทาก็ทาได้ดีนะคะไม่รู้สึกว่าทายากอะไรเนาะเป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับลิปของ inn beauty สองสีใหม่ในวันนี้ค่ะทุกคนซึ่งเขาก็ออกแป้งมาด้วยนะคะคลิปหน้านะคะกิฟจะทำรีวิวแป้งฝากเพื่อนติดตามด้วยนะคะก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะจะชอบรีวิวของลิปตัวนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กด
갑자기 내 게 나 타 나 준 너 난 아무 말 도 할 수가 없 었 지.
subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กิฟทำคลิปต่อๆไปเนาะสำหรับวันนี้นะคะก็บ๊ายบายค่ะ
첫 눈에 반 한 다 는 이야 기 가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에.